เกิดเหตุสลิงเกียร์ขาด ก็ปั่นมาจนถึงบ้านเซฟ แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ก็เลยจะยืมรถเซฟปั่นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องไป service รถนะครับ เปลี่ยนสลิงใหม่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเองหรือยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เอาให้จบก่อน วันนี้เป็นวันที่ 24 แล้วครับสำหรับ challenge 30 วัน 30 กิโลเมตรครับผม ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วครับ ก็เซฟเสือหมอบผมก็ ใช้รถเสือภูเขาของเซฟต่อไปนะครับผม ดูกันครับว่าวันนี้จะเจออะไรอีก โอเคครับ หมากระดิกหาง เดี๋ยวจะวิ่งไล่ไปเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ ถนนรอบอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วครับผม วันนี้มากับน้องเซฟครับนี่
ซื้อนี่ละ
ซื้ออะไร
หยิบของที่เตรียมตัวจะไปทริปอะ ใส่ตะกร้า Shopee
99เหรอ
ไม่พี่รอเราปั่นเสร็จแล้วผมกดสั่งทีเดียวเลยไง <laughs> รอแบบครบ30วันแล้วแบบจะไประยองอะกด
เติมลมนะปั่นกลางคืนเหรอ
สำหรับปั่นถนนพี่ คือมันจะมีปริมาณที่แนะนำใช่ไหมว่า ถ้าปั่นลุย ควรใช้เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมล่ะพี่ปั่นลุยใช้เท่าไหร่ปั่น แบบว่าถนนใช้เท่าไหร่ ปั่นแบบ ซักๆกันใช้เท่าไหร่ประมาณนั้น
ไม่รู้ว่าพี่เติม40อย่างเดียวเลย
40ก็เหมาะสำหรับแบบว่าพวกลุยๆ ผมอัดมา60
60เลยเหรอ
ใช่แต่ยางตัวนี้รับได้65
คันนี้เนี่ยนะ
ใช่พี่ได้เลยรับได้65
เสียงรถเซฟหรือเสียงอะไรวะ
ไม่รู้พี่
น่าจะเสียงรถเซฟรถเสือหมอบ เอ๊ะหรือเสือภูเขาวะ มันดังวิ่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 ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของเขาอะ
หรือว่าคันพี่วะ
แต่บางทีไปเช็คแล้ว
น่าจะคันพี่วะ มันดังมากับน้องเซฟครับนี่ นี่ ใช้รถน้องเซครับนี่ครับ รถเรา อะไรสลิงหลุดสลิงขาดไปแล้ว มีเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว ยาฮู ยาฮูปั่นสบายมากเลยครับรถคนอื่น ก็มาแวะร้านหมูกระทะนะครับเติมพลัง
ถูกนะครับ
หมูกระทะบุฟเฟ่น่านั่ง โอเคครับ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งโอเคครับเดือนละครั้ง เราต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าฝนมันไม่ยอมหยุดเราต้องฝ่าฝนไป
ได้ครับยังไงก็ต้องผ่าน
ไม่ได้ยินหรอก ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย ลองปั่นฝ่าฝนมาแล้วครับแต่ว่าไม่รอดนะครับ หนาวมาก เราก็เลยเซฟก็เลยไปซื้อเสื้อกันฝน แบบบางๆนะเราก็เดี๋ยวเราจะปั่นลุยฝนกลับบ้านกัน เราจะดูว่าเสื้อกันฝนมันใช้ได้ไหม สภาพไม่ไหวจริง <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ เราลองปั่นฝ่าฝนมาแล้วครับ ปั่นมาได้นิดเดียวก็หนาวสะท้านเลยเพราะว่ามันเปียกแล้วก็เย็นด้วย เราก็เลยมาหลบที่บิ๊กซีนะครับ มินิบิ๊กซีแล้วเซฟก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีเสื้อกันฝนขายนะครับเราก็ เดี๋ยวลองซื้อเสื้อกันฝนมา ใส่ฝาปั่นกลับบ้านนะครับเพราะว่ามันดึกแล้ว5 ทุ่มแล้วยังไม่ถึงบ้านกันเลย โอเค ไอคอนเทนต์
มัดบ้าน
เซฟใส่เลยเซฟ
ไม่รู้ไง
ดูว่าใส่ไปยังไง
ได้
เราสร้างคอนเทนต์ก่อน เท่าไหร่อ่ะ
29 บาท
โอ้สบาย ดีกว่าเปียก ทำไมเมื่อกี้เรากินไม่ได้ต้องเปียกก่อน
ซื้อกันหมด ผู้ใหญ่ทั่วไป
เซฟใส่ได้เหรอมันจะ
ตัวข่าว
ชั่วคราวมันชั่วคราวไปแล้วแต่ว่าไซส์อ่ะ <laughs> ตัวไม่เปียกก็โอเคแล้วไม่เขาเรียกอะไร เฮ้ยรอดใหญ่อยู่
รอด
แต่เซฟน่าจะฟิตอ่ะ
ใช่พี่ ฟิตแน่นอน
คอนเทนต์ให้เซฟใส่ก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวฝากเซฟถ่ายพี่หน่อย
ได้
โอ้โหเท่อะ
ไม่เชื่อ
บอกเลยซื้อถุงดำมาเจาะรูก็ได้ โอ้โหแขนเข้าไงอ่ะ แค่อกไม่เปียกก็รอดแล้ว
ไม่เปียก
อย่าขาดนะขาดหรือไม่
ขาดรู้เรื่องเลย พยายามดึงให้ไม่ขาดอยู่ ไปมา
รอดอยู่รอดอยู่
คุกเข่าคุกเข่า
ถือ
นี่ก่อนผมเขียนแล้ว
เอาเลยครับผม
พี่แสบนะ ชุดนี้เลยอยู่กับผมชุดนี้ไปนู่นเลย
จริงมาวันนี้ เขาเรียกสร้างคอนเทนต์นักสร้างคอนเทนต์
พอดีอะพี่เราใส่เสร็จแม่งหยุดตก
เป็นไปได้ ไปคิดดูนะ shifter ไอ้สลิงเสียมาเจอฝนตก สุดยอดแล้ว
มีได้ลุ้น
เฮ้ยพี่ใส่คนละแบบกับเซฟเลย พี่หาแขนก่อนเราใครเอาหัวเข้าถูกด้านป่าวะไอ้หาผิดด้าน
พี่ด้าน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 
ผิดด้าน
ชุดบางบาง
ใส่เสร็จอย่างที่บอกอะหยุด
หาเรื่องให้เราเสียตังค์ หาเรื่องให้เราเสียตังค์
เอาเลขสอง
สองสอง
ได้อยู่ ไป
ไปพี่
โอเค นี่ครับ เราไปลุยกันครับอะไรนะ
อ๋อขาดนิดหน่อย ขาดนิดหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ลุยกันครับผม
ไปพี่ทิ้งอ่ะ
เอาจริงเหรออาเซฟว่าไง
โอ้เดือดจุดตี
โอ้ยโอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว อาเซฟนำเดี๋ยวพี่ปั่นเดี๋ยวพี่ถ่าย สุดยอดคอนเทนต์แห่งปี ปั่นจักรยานฝ่าฝน วู้ฮู้ สุดยอด เฮ้ยโอ้โห ไม่กลัวรถชนเลยเฮีย
รถก็ต้องเบรกพี่กดน้ำแรง
โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อ้าว ออกขวาออกขวา
อะไรเยอะอยู่นะผมก็หลายทีเลยเนี่ย
ไม่ไหว
สะดุดหลายทีเลยเนี่ย
อะไรนะ
ถึงอะไรเยอะอยู่สะดุดหลายทีเลย
โอ้โห
ที่เราคิดถูกเลย คิดถูกเนี่ยถูกใช่ไหม
คิดถูกคิดถูก สุดยอดครับ ทั้งเนินทั้งฝน เฮ้ยสุดยอด รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนเราให้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ